มองเห็นหรือเปล่า อืมขาดหมดเลยครับเนี่ย น่าจะเห็นแหละ โอ้โห ขาดหมดแล้ว อืม มีสองชั้นครับอันนี้ชั้นใน ตรงนี้ซีลเข้าตรงนี้มีรอย มีรอยทำมันให้น้ำมันรั่วครับ จบนี้ชั้นนอก ตรงนี้เขาจะใส่พลาสติกมา ตอนเขาประกอบเขาจะลอยเนี่ยลอยลอยยางครับเพื่อให้ เวลาเครื่องหมุนจะได้ไม่สั่นมาก รถรุ่นใหม่ๆจะมีรุ่นเก่าๆไม่มีถ้ารุ่นสมัยก่อนไม่มี รุ่นใหม่ๆจะมีหมดรุ่นเก่าๆไม่มีตัวนี้ ของดีแม็ก โอ้ทำมาดีเหมือนกันวะ ของแท้ก็พันของแท้แพงหน่อยของเทียมก็ถูกหน่อย ต่างกันวันพันหนึ่งอะ เอาไงดีคิดไม่ออกเดี๋ยวดูก่อน ถามเจ้าของก่อน ทีพูดยากซ่อมรถ โอ้ดีแม็กครับ อีสุดีแม็ก ตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้เมื่อไรจะได้ล้างอีก ล้างอีกนานเลยแหละครับเสียเวลาตอนล้าง ขอบ ขอบไม่ยากเท่าไหร่ตอนล้างเนี่ยโอ้ยาวเลย อันนี้เข้ากับซีล ซีลตัวนี้อย่างนี้แหละ อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ครับ ซีลตัวนี้ อืม อยู่เข้าไปอย่างนี้ โอ้ ทำไมเขาไม่ใส่ซีลเข้าไปก่อนวะตอนใส่ เออแปลกว่ะไม่เคยเห็นช่างไหนใส่ซีลเข้าไปก่อนเลยตอนประกอบ จริงแน่ใส่ไปงี้ก่อนมันก็ยกใส่เลย ยกปิดเข้าไป ซีลเข้าไป เออ ไม่มีใครใส่ซีลเข้าไปก่อนเลย เข้าอ่ะ เข้าละมั้ง นี่ว่าซีลเข้าไหมล่ะไม่ได้จะเข้าหรอก อืมเข้าอ่ะ ทะลุอ่ะ แล้วก็เสมออยู่ข้างนอก เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นของจริง ดูน็อตเขา เต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเข้าไหม อืม อืมเข้าอ่ะ ทีนี้เข้าอ่ะ อืม เสมอหรือเปล่าอ่ะ โอ้ลึกไป เออ ต้องโดนขอบนี้พอดีข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย ลึกไปมันก็ไม่ลึกนี่มียางหุ้มอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง ยางกันอะไรวะกันฝุ่นวะ กันน้ำเข้า อืม ไม่รู้เหมือนกัน จะดูก่อน ฉีดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว โอ้โห บานเบอะเลยงานนี้ อยากไปตอนล้างเลยแหละ เอาซีลออกก่อน ออกแล้ว ลองทฤษฎีเขาดูจะได้ไหม ซีล เดี๋ยวค้อนก่อนหาค้อนก่อน อืม ดูแล้วจะเข้าไหม ถ้าเราใส่สวมเข้าไปอย่างนี้จะเข้าไหม นี่เนาะ สมมติ สวมเข้าไปอย่างนี้เนาะ ไป อยู่ในรถจะเข้าไหม ยกซ้ายยกขวาหน่อย เข้าบ่ ขอ คนขอบอก เข้าไหมหรือเอาน็อตขัน น็อตขันอย่างนี้นะ นี่จะเข้าเข้าดีกว่าอย่างเงี้ย เออวะ เออเสมออยู่ แบบนี้เสมอกว่าที่อย่างนี้เนาะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาไม้เรียบๆหน่อยวางเงี้ย วางอย่างนี้นะ ตีเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องแรงมาก น่าจะเข้าอยู่ work เออว่ะ ได้อยู่ อืมได้อยู่ครับ เดี๋ยวเอาออกทิ้งก่อน เอาซีลออกก่อน ไม่เอาแล้ว อืม แต่อีสุใช้ง่ายนะถ้า บางคันจะยากหน่อยอีสุเอามือ ดันดันเงี้ยก็จะเข้าแล้วเขานี่เข้าแล้วนี่ มือดันดันแล้วก็เอาไอ้ข้อต่อบล็อกต่อเอาก็ได้ ใส่ข้อต่อบล็อกอย่างเงี้ย ซีลเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ ซีลเข้าไปอย่างเงี้ย เอาข้อต่อบล็อกนี้ก็ได้ค่อยๆค่อยๆลน นิดๆใจเย็นๆนะ รอบนี้ก็เข้าเหมือนกันอีสุเข้าง่ายอยู่ครับ ตีตีเข้าไปเอาค้อนเนี่ยตีเบาๆค้อนเนี่ย เอาค้อนเนี่ยตีเบาๆตีตรงนี้นะ ค้อนตีเข้าไป อาจจะเข้าแล้วเข้าง่ายอีสุ เข้าแล้ว นี่นี่ลองเฉยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอ๊ยก ฉีดยาไว้หน่อย คลาย โอ้ ล้างยังไงออกวะนี่กว่าจะออก หมดเบนซินไป สองร้อยพอโอ เคเลิกครับเลิก อืม นี่ละจบ อืม